สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ Channel นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ ของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ การแบ่งวันที่ของช่องเมเม่ Channel นะคะ แบ่งได้ตามตะวันตกและแบบไทยเลยนะคะ ไม่ fix นะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยนะคะ ใครกำลังดีลอยู่กับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ คุณสามารถเข้ามารับชมได้นะคะ รายเดือนนะคะ เราจะเริ่มคำทำนายจากการเปิดไพ่ Moonology นะคะ เป็นพลังงานทั่วๆไปที่เป็น guideline นะคะ ให้คุณประจำเดือนสิงหาคม ในเดือนนี้นะคะ คุณได้ไพ่ Breathe Through the Tension นะคะ Open Up to Change นะคะ Attune to the Divine นะคะ เดี๋ยวเริ่มจากใบนี้ก่อน ก็อยากให้คุณเนี่ยพยายามจูนตัวเองกับพลังจักรวาลนะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่ามีลางสังหรณ์อะไรนะคะ ก็ตัดสินใจไปตามนั้นได้เลยสำหรับในเดือนสิงหาคมนะ คุณอาจจะมีพลังพิเศษอะที่จักรวาลส่งมาให้นะคะ ทำให้แบบมีการตัดสินใจที่ เด็ดขาดนะคะ ตัดสินใจที่ดีนะคะ หรือว่ามองการไกล คาดการณ์อะไรแม่นยำอะไรแบบนี้นะคะ ลองใช้พลังงานที่มันเป็นบวกนะคะ ตรงนี้ดู เพราะว่าจักรวาลเขาเหมือนกับจะมอบพลังพิเศษให้ ถ้าใครไม่เคยเชื่อเรื่องพลังจักรวาลเนี่ยก็ลองเปิดใจดูนะคะ เผื่อว่าจะได้สิ่งดีๆนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้ อาจจะมีการขอพรนะคะ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าจักรวาลก็ได้ คุณอาจจะได้สมใจนะ พลังงาน Breathe Through the Tension ช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่องที่ เครียดหน่อยนะคะ ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องงาน เรื่องการเงิน เรื่องสุขภาพ เรื่องการเดินทางอะไรต่างๆ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า ต้องรีบเร่ง หรือว่ามีอะไรที่ยังไม่ลงตัวอะไรแบบเนี้ยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็น tension ก็คือความเครียด ความวิตกกังวล จักรวาลบอกว่าพักหายใจหน่อยนะ ไม่มีอะไรหรอกที่จะต้องไปกังวลนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะ ดำเนินไปได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะเหมือนกับว่าให้ที่ว่างตัวเองบ้าง ไม่ต้องไปเครียด ไม่ต้องไปแบบอยาก control ทุกอย่างอะไรแบบเนี้ยนะคะ Open up to change ก็หมายถึงเอ่อเปิดกว้างอะนะคะ open mind นะ ว่าแบบอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงนะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้นะคะ อย่างที่บอกไปว่ามีการโยกย้ายของดวงดาวที่สำคัญก็คือดาวมฤตยูนะคะ ตั้งแต่วันที่ เก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ก็อาจจะต้องมีอะไรที่มันกระทบต่อชีวิตของเราอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยอยากให้คุณแบบลองเปิดใจนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปกลัวการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงไม่ได้น่ากลัวนะคะ แต่ว่าเราก็อาจจะต้องแบบมีสตินิดนึง ถ้าเกิดว่ามันเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ว่าทำให้เราลำบากเนี่ย เราจะรับมือกับมันยังไงอะไรแบบนี้นะคะ แต่ในหน้าไพ่ตรงนี้เมย์มองว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้คุณนั้นเจริญขึ้นดีขึ้น เพียงแต่ว่าคุณอาจจะติดความวิตกกังวล ความไม่มั่นใจอะไรแบบนี้ จักรวาลก็บอกว่าโอ้ไม่ต้องไปกลัวนะคะ เปิดใจรับการเปลี่ยนแปลงนะคะ มันจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ตีความได้ทั้งแบบเรื่องทั่วไปแล้วก็แบบความรักนะ คุณก็เอาไป apply กับความรักความสัมพันธ์ได้นะคะ ที่เมย์อ่านไปเมื่อกี้เนาะ ทีนี้เรามาดูพลังงานไพ่ tarot กันบ้างนะคะ สำหรับรายเดือนเนี่ยไพ่ tarot เมย์จะเปิด แปด ตำแหน่งเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายฟังในแต่ละตำแหน่งเลยนะคะตำแหน่งแรกตัวตนของคุณกรกฎนะคะ ตำแหน่งที่สองตัวตนของคนที่คุณรัก ตำแหน่งที่สามสิ่งที่ต้องระวัง ตำแหน่งที่สี่พลังงานที่มีร่วมกันนะคะ ตำแหน่งที่ห้าสิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ ตำแหน่งที่หกมุมมองที่เขามองคุณ ตำแหน่งที่เจ็ดนะคะ เป็นอิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์และ กองสุดท้ายตรงนี้จะเป็นบทสรุปความรักนะคะ เดี๋ยวเมย์เริ่มคำทำนายโดยการอ่านไพ่ท้ายสำรับให้ก่อนนะคะ สักครู่หนึ่งเนาะ สิบดาบนะคะ มีคิงถือถ้วยกับหัวนะคะ มีเจ็ดถ้วยกับหัว แล้วก็มีอัศวินถือคาถา อะไรก็ตามที่ทำให้คุณมี tension เครียดอยู่เนี่ยนะคะ มันสามารถที่จะจบปัญหาลงได้นะคะ ภายในเดือนสิงหาคมนี้แหละ สิ่งที่เคยเอ่อทำให้น้อยใจไม่เข้าใจกันนะคะ เอาใจออกห่างหรือว่าความสับสนอะไรต่างๆจะหมดไป มีการแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้นะคะ หรือว่ามีการปล่อยวางตัดจบปัญหา เอ่อ หรือว่ามีการเลือกได้นะคะ ให้ priority กับอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตนะคะ ไพ่อัศวินถือกระทาหมายถึงการไปข้างหน้า movement นะคะ ก็น่าจะเป็นการไปข้างหน้าแบบเป็นบวกด้วย เพราะว่าจบปัญหาได้นะคะ แล้วก็ความสับสนไม่มีนะคะ มองว่าคุณสองคนเนี่ยน่าจะมีทิศทางความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากขึ้น แล้วก็ไม่ได้หยุดอยู่กับที่นะคะ แต่ว่าเป็นการไปข้างหน้าเนาะ เดี๋ยวเรามาดูทีละตำแหน่งเลยนะคะ ก็เริ่มจากตัวตนของคุณนะคะ เป็นคิงถือดาบตรงนี้เนาะ เอ่อ เมย์มองว่าคุณค่อนข้างที่จะแบบ มีการตัดสินใจอะไรที่เด็ดขาดมากขึ้นนะคะสำหรับเดือนสิงหาคมนี้ ถ้าเมื่อก่อนเนี่ย ยังคงต้องการเวลาในการคิดทบทวนอะไรบางอย่างที่อาจจะเกี่ยวเนื่องกับความสัมพันธ์เนี่ย มองว่าคุณจะเด็ดขาดละ คุณจะได้ข้อสรุป final แล้วว่าคุณอยากให้ทิศทางความสัมพันธ์ของคุณสองคนเป็นยังไง ถ้าในบางกรณีที่คู่ของคุณรอคอยความชัดเจนจากคุณหรือว่ายังไม่มี commitment กันเนี่ย ก็เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะตัดสินใจให้ commitment เขานะคะในเดือนสิงหาคม หรือว่าตัดสินใจที่ให้คำตอบอะไรบางอย่างที่เขารอคอยอยู่ ค่ะ แล้วก็เรื่องอื่นๆในชีวิตของคุณก็จะสามารถตัดสินใจได้แบบเด็ดขาดเช่นเดียวกันนะคะ ก็อย่างที่เมย์บอกค่ะ มันจะมี movement เกิดขึ้น เพราะว่ามันก็น่าจะมาจากการตัดสินใจนี่แหละของเรานะคะ ก็ไม่มีการที่ว่าต้องรอเวลาอะไรแบบนี้ หรือว่าเกิดความสับสนอะไรต่างๆนะ ทีนี้มาดูพลังงานเขานะคะ เป็นเด็กถือเหรียญแต่ว่าขึ้นมาแบบกลับหัวนะ อาจจะมีเรื่องราวบางอย่างในชีวิตที่ เอ่อไม่สามารถไปข้างหน้าได้แบบ smooth เท่าไหร่ เหมือนกับว่าต้องรอเวลาหรือว่าเขาอาจจะ สูญเสียประโยชน์บางอย่างนะคะ อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัว เรื่องการงานการเงินมีอะไรสะดุดนะคะ ตั้งเป้าอะไรไว้ มันอาจจะ delay อาจจะช้านะคะ ไม่สมใจอะไรแบบนี้ เรื่องความสัมพันธ์ก็อาจจะมีบ้างที่แบบมีอาการน้อยใจนะคะ น้อยใจเสร็จก็เหมือนถอยไปก้าวนึงอะไรแบบเนี้ย หรือว่าถ้าคุณรอคอย commitment จากคนคนนี้เขาจะค่อยๆแสดงความรักให้คุณเห็นทีละนิดทีละนิดค่ะ จะไปเร่งรัดอะไรไม่ได้นะคะ เพราะพลังงานนี้เป็นธาตุดินแล้วขึ้นมากับหัวด้วยแปลว่า slow but sure ช้าๆ แต่ว่ามั่นคงนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นร้ายนะคะ เท่าที่เห็น สิ่งที่ต้องระวังในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ก็เป็นห้าถ้วยที่ขึ้นมากับหัว เรื่องเก่าๆนะคะ ห้าถ้วยมันหมายถึงความรู้สึกเสียใจแซดนะคะ คิดมากคิดเยอะวิตกกังวลอะไรเงี้ย ก็คือมันก็ stand for เหมือนกับว่าเรื่องที่เคยทะเลาะกันหรืออะไรที่เคยทำผิดต่อกัน ระมัดระวังนะคะ ว่าเรื่องเก่าเนี่ยจะกลับมาเล่าใหม่ได้นะคะ อาจจะเป็นปัญหาเก่าๆที่รื้อฟื้นพูดกันขึ้นมาอีก ทำให้เกิดความเสียใจเจ็บช้ำน้ำใจอะไรกันได้อีกก็ระมัดระวังแล้วกันนะคะ อย่าไปคิดมาก อะไรที่เป็นอดีตไปแล้วเนี่ยเราควรจะตัดอยู่แล้วนะคะ อย่างที่เมย์คำแนะนำตลอดเลยนะ แต่ว่าพลังงานที่มีร่วมกันนี้ดีนะคะ เป็น The Sun แปลว่าไม่ว่าจะแบบมีอะไรเข้ามาในช่วงนี้นะคะ แฟนคุณจะน้อยใจ แฟนคุณจะมีปัญหาส่วนตัวอะไรของเขาก็ตามเนี่ย แต่โดยรวมแล้วเนี่ย ความรักของคุณสองคนเนี่ยจะยังสดใสอยู่ในเดือนสิงหาคมนะคะ หรือว่าอาจจะหมายถึงการได้ปรับความเข้าใจก็ได้หลังจากที่มีปัญหาอะไรกันมายืดเยื้อมาตั้งแต่เดือนก่อนๆนะคะ ก็ตอนนี้จะมีความเข้าใจเกิดขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็ทิศทางความสัมพันธ์ก็จะชัดเจนขึ้นอย่างที่บอกมีการตัดสินใจนะคะ ความชัดเจนเนี่ยมีแน่นอนนะ แล้วก็อะไรที่ทำให้คุณเครียดเนี่ย คุณก็สามารถที่จะรีแลกซ์ได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมูดของคุณสองคนเนี่ยก็จะดีขึ้นนะ เอ่อ สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้นะคะ เป็นไพ่ High Priestess นะคะ ก็ เขาก็อยากจะบอกนะคะ ว่าตอนนี้เขาเหมือนกับเขาโตขึ้นนะคะ ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะดื้อกว่านี้นะคะ งองแงกว่านี้ หรือว่าเคยทำอะไรที่ผิดพลาดไปในอดีต ตอนนี้เหมือนเขาได้คิดเยอะขึ้นนะคะ เอาใจเขามาใส่ใจเรา เขาเข้าใจความรู้สึกคุณมากขึ้นนะคะ ก็เหมือนคนที่พยายามที่จะปรับตัวนะคะ พยายามที่จะเข้าใจคนรัก แล้วก็ be there ให้กับคนรัก มุมมองที่เขามองคุณนะคะ เป็นสองถ้วย ตรงนี้ก็คือเขามองคุณเป็นคู่รักของเขาเป็นคู่แท้นะคะ หรือว่าเรียกว่าเนื้อคู่ อันนี้คือไพ่ดีมากนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณสงสัยว่าไอ้พฤติกรรมแบบนี้เนี่ยเขารู้สึกยังไงกับเรา อาจจะมีการแบบน้อยใจทะเลาะกันบ้างเล็กๆน้อยๆสำหรับเดือนสิงหาคม ก็ให้รู้ไว้เลยว่ายังไงเขาก็มองว่าคุณเป็นคู่ของเขา เป็นคู่แท้ด้วยนะคะ ไม่ได้มีอะไรที่เป็นแง่ลบนะคะ อย่างที่เมย์บอกดูจากหน้าไพ่โดยรวมแล้วอ่ะ มันจะมีแค่แบบเรื่องมารบกวนจิตใจจะเป็นปัญหาเก่าเรื่องเก่าๆอะไรแบบนี้แค่นั้นนะคะ เอ่อ อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์เป็นไพ่ The Fool ก็ อาจจะต้องดูในเรื่องของการที่จะทำอะไรใหม่ๆนะคะ อาจจะต้องแบบใจเย็นนิดนึง อย่าเพิ่งไปด่วน กระโดดเข้าไปในกิจกรรมอะไรใหม่ๆ กิจการอะไรใหม่ๆ หรือว่าไปรู้จักใครใหม่ๆ อย่าเพิ่งไปไว้ใจนะคะ เพราะว่าสิ่งใหม่ๆเนี่ยมันจะสร้างปัญหาให้ได้ เพราะว่าไพ่ The Fool ขึ้นมาแบบกลับหัว คือมันเป็น negative นะคะ ดังนั้นถ้าเราเพิ่งจะรู้จักอะไรบางอย่าง เพิ่งจะมีอะไรบางอย่างที่เข้ามาใหม่ๆ อย่าเพิ่งตัดสินใจ say yes say no อะไรแบบนั้นนะคะ ให้ให้เวลาก่อนศึกษาสิ่งสิ่งนั้นให้ดีก่อน แล้วค่อยตัดสินใจนะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปนะ มีไพ่เด็กถือคทานะคะ ก็มี passion กลับเข้ามาแล้ว ไพ่เด็กถือคทา ไพ่ The Sun แสดงถึงแบบพลังงานนะคะ ที่มันเป็นด้านบวกนะ ในบริบทแบบนี้ ความสัมพันธ์ที่อาจจะเคยหยุดนิ่งนะคะ ความสัมพันธ์ที่อาจจะเบื่อหน่ายกันมาแล้วนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะใครแต่งงานกันมานานแล้วเนี่ย สำหรับชาวกรกฎแล้วก็แฟนเนี่ย คือเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานาน อาจจะแบบเหมือนกับไม่มี romance มานานแล้ว แต่ช่วงนี้มี passion เข้ามา เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้ไปท่องเที่ยวด้วยกันนะคะ อาจจะได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นนั่นแหละ ไพ่ Lover นะคะ ตรงนี้ก็หมายถึงความเป็นคู่กัน การกลับมาคืนดี การได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะ ตอกย้ำนะคะ พลังงานบวกเข้าไป แต่ว่ามีไพ่เด็กถือถ้วยขึ้นมากับหัวนะ ก็อาจจะมีบางอย่างบางเรื่องที่ยังมีน้อยใจกันบ้างนะคะ อย่างที่บอก โดยเฉพาะเรื่องเก่าๆเนี่ยต้องระวัง อย่า อย่าฟื้นฝอยหาตะเข็บอะ อย่าเอาเรื่องเก่ามาพูดนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะทำให้คุณ upset ได้ เก้าถ้วยที่กลับหัว แต่ถ้าเกิดว่าเราตัดเรื่องที่จะทำให้เรา upset โดยเฉพาะเรื่องที่มันเป็นอดีตไปแล้วไปได้เนี่ย ความสัมพันธ์เท่าที่เห็นตรงเนี้ยสดใสนะคะ ก็รู้ไว้ก่อนก็ป้องกันได้นะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายในส่วนของไพ่ Oracle นะคะ Retreat นะคะ มีไพ่ Keep an Open Mind นะคะ แล้วก็ Attraction เอ่อ ไพ่ Retreat นะคะ ก็หมายถึงการกลับมาให้โอกาสกัน การได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะ อย่างที่เมย์เน้นในช่วงของ tarot แล้วว่า ตอนนี้เหมือนกับได้มีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจได้เริ่มต้นกันใหม่ มีโอกาสที่จะพักจากความเครียด tension อะไรต่างๆ เป็นช่วงเบรกของคุณสองคน หลายๆท่านอาจจะได้ไปเที่ยวด้วยกัน เดินทางไปเที่ยวด้วยกันอะไรแบบนี้ Attraction คุณสองคนยังมีความปรารถนาในตัวกันและกันนะคะ ยังเป็นที่รักนะคะของกันและกัน อันนี้ไม่ต้องห่วงนะคะ ตรงนี้นะ ก็ขึ้นมาตอกย้ำนะคะ เพราะว่าก็มีไพ่ โซเมทขึ้นมาตั้งสองใบในสอง tarot อยู่แล้วนะคะ ว่าเออ เขาก็มองคุณเป็นเนื้อคู่เขามีสองถ้วยนะคะ แล้วก็ยังมีไพ่ Lover ขึ้นมาตรงบทสรุปด้วยก็คือในช่วงเดือนเอ่อสิงหาคมเนี่ยยังไงก็ได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันแน่นอน อาจจะมีโมเมนต์ romance ด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็ไพ่ Keep an Open Mind มีการยอมรับในตัวตนของกันและกันมากขึ้น ไพ่ตรงนี้ก็เหมือนจะไปซ้ำกับพลังงาน Moonology เหมือนกันนะคะ ที่บอกว่าให้เราเปิดใจอะค่ะ การเปลี่ยนแปลงอะรับการเปลี่ยนแปลง ตรงนี้ก็คือเหมือนกับให้ Keep an Open Mind ก็คือให้เปิดใจ อาจจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามา แฟนเราอาจจะมีมุมใหม่ๆนะคะ ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ว่าถ้าเราเปิดใจรับตรงนั้นมันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์มันน่ารักมากขึ้นดีมากขึ้นก็ได้นะคะ ก็ลองดูนะ เดี๋ยวปิดท้ายกันที่คำแนะนำนะคะ If you believe นะคะ opportunity แล้วก็ trust นะคะ ก็ได้ไพ่ดีมาทั้งสามใบเลย ถ้าคุณมีความเชื่อมั่นนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เชื่อมั่นในสิ่งดีๆเนี่ยนะคะ คุณสามารถที่จะ achieve ทุกอย่าง คุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จทุกอย่างได้นะคะ opportunity มีโอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆเข้ามาแล้ว ในช่วงตั้งแต่หลังวันที่ เก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ดาวมฤตยูยกย้ายเนี่ย ในเรื่องการงานการเงินคุณจะดีขึ้นนะคะ อยากให้คุณไปดูในส่วนของดวงโหราศาสตร์ด้วยนะคะ ในช่องอื่นๆนะคะ ที่เป็นอาจารย์ด้านโหราศาสตร์ ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลง ทำให้คุณมีฐานะที่ดีขึ้นนะคะ มี โชคลาภอะไรต่างๆเข้ามามากมายนะคะ ก็ลองเปิดรับโอกาสดีๆตรงนี้ดู trust ก็หมายถึงจงมีความเชื่อมั่นเชื่อใจนะคะ เชื่อในพลังจักรวาลว่าเขาจัดสรรสิ่งดีๆมาให้คุณแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ในเชิงความรักความสัมพันธ์ก็คล้ายๆกันแหละ ถ้าคุณมีความเชื่อใจคนรัก เชื่อมั่นในความรักที่มันเป็นรักแท้นะคะ if you believe นี่ก็ความหมายเดียวกับ trust แหละ ถ้ามีความเชื่อนะคะ ในสิ่งที่ กำลังดิวอยู่ด้วยก็คือสามีหรือภรรยาตัวเองหรือแฟนตัวเองเนี่ยนะคะ ว่าเขาว่าเป็นคนรักที่ดีได้ ความสัมพันธ์มันสามารถที่จะไปต่อได้ ถึงแม้ว่าเมื่อก่อนอาจจะเคยมีปัญหาอะไรก็ตามนะคะ คิดบวกไว้ก่อนเนี่ย achieve ได้ทุกอย่างเหมือนกัน ประสบความสำเร็จได้ทุกอย่างเหมือนกันนะคะ ก็ยังสามารถที่จะกลับมารักกันได้เหมือนกับก่อนที่จะมีปัญหาได้เลยนะคะ opportunity ก็คือโอกาสในการที่จะคืนดีกันนะคะ เปิดกว้างแล้วนะในเดือนสิงหาคมนะคะ ใครที่ยังตึงๆกันอยู่ก็ลองคุยกันดูนะคะ เมย์มองว่ามันน่าจะแบบมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงมากขึ้นในทางที่ดีนะค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ชาวกรกฎชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเมเม่ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ ค่ะสำหรับใครที่สั่งซื้อหินมงคลในช่วงนี้นะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นเป็นหินมงคลที่อยู่ในแพ็กเกจน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ จะมีทั้งรูปหัวใจแล้วก็เป็นรูปทัฟฟี่แบบนี้นะคะ เมย์จะใส่หินมงคลที่เป็นหินดิบนะคะ ก็เล็กๆเมย์สั่งมาให้พิเศษเลยนะ ก็จะมีหินสามชนิดนะคะ มีไหมทอง ส่งเสริมการงานการเงินนะคะ มี rose quartz ส่งเสริมความรักเมตตามหานิยม แล้วก็มีหิน moonstone ที่ช่วยส่งเสริมในด้านของการตามหาคู่แท้สำหรับใครที่ยังโสดนะคะ ก็สำหรับหินมงคลเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์เข้ามาตามนี้ได้เลยนะคะชายโย underscore stone แล้วก็ลองสอบถามมาได้ว่าต้องการหินประเภทไหนนะคะ เมย์ก็สามารถที่จะนำเสนอให้คุณได้นะคะ มีหินทุกชนิดนะคะสำหรับร้านเมย์ก็เปิดมานานแล้วนะคะ ก็ถ้าใครได้เห็นใน community ก็จะเห็นว่าเมย์โพสต์บ้างนะคะ แต่ว่าร้านเมย์จริงๆอยู่ใน ไอ จี ยังไงลองทักมาคุยกันก่อนได้นะคะ ค่ะวันนี้ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ ชัยโย underscore stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ